มันก็เปลี่ยนแล้วมันก็ มีคนบอกว่าสวยนะแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบนะทุกคนแต่ผมว่าจะเปลี่ยนอะไรใหม่ถ้าทุกคนอยากได้ชิ้นไหนก็สอบถามได้นะ
เยอะแยะอยู่
นะโอเค
You love me, put no one above me. Bitches wanna judge me, but I don't care.
โอเคนะทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมเติ้ลทีเรซซิ่งนะ วันนี้เราก็จะมา อัปเดตโกเมนเหมือนเดิมนะทุกคน ไม่ค่อยจะมีอะไรจะลงแล้วนะทุกคนก็คือ โกเมนเปลี่ยนเป็นสีดำประกายนะประกายออกสว่างออกเขียวๆนิดนึงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนมาดูใกล้ๆ นะทุกคน ประมาณนี้แหละ ใหม่ๆ ผมขายอยู่นะทุกคน ผมจะ ใช้เงินนะครับผมอันนี้ผมขาย 2,500 รวมส่งนะถ้าใครมาจาก YouTube หรือ TikTok นะ ผมขายให้ 2,300 รวมส่งนะทุกคนแถมสติ๊กเกอร์ที่เห็นหมดเลย นะครับเป็น มีหลายชิ้นอ่ะมันไม่ค่อยมีรอยหรอกทุกคนมันก็แบบใหม่ๆอ่ะ ก็มันก็เปลี่ยนแล้วมันก็ มีคนบอกว่าสวยนะแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบนะทุกคน เดี๋ยวเรากลับไปทำสีแดงเหมือนเดิมดีกว่านะทุกคนนะ มันก็พอได้นะทุกคนทรงอ่ะ ทรงมันจะออกแบบเชิงๆนะ ทุกคนแล้วก็ ผมว่าจะขายท่อนะทุกคนผมจะไปซื้อใหม่ ท่อผมปล่อยอยู่ 1,900 รวมส่งนะเป็นสีอบ TNTV คอไล่53 มิล นะ ท่อแล้วก็เบาะผมปล่อยอยู่ ผมซื้อมาเป็น 1,000 นะผมขายให้850 บาทผมส่ง เบาะปล่อยบริการทรงเชง ให้ดู นี่ ใหม่ๆนะทุกคนอยู่รถแบบ ไม่ค่อยได้ขี่ ถังมีเนียมยังไม่ปล่อยแล้วกัน แล้วก็ อะไรจะปล่อยอะไรอีก ก็จะมาให้ดูแล้วกันนะชุดสีก็เป็น จากร้านพี่ก๊อตนะ จากร้านพี่ก๊อต ทั้งคันเลยวันนี้คันนี้ ก็ปล่อยอยู่ 2,500 รวมส่งลดได้ถึง 2,300 นะ ติ๊กเกอร์บงติ๊กเกอร์โบให้หมดนะ ถ้าเอาจริงให้หมดแต่ถ้าพูดลำลายผมไม่ให้นะ คือทักมาแล้วก็ไม่เอากันนะทุกคน ก็ถามได้นะแต่ก็ อยากให้เอานั่นแหละนะแล้วก็ ท่อผมปล่อย 1,900 นะมาดูใกล้ๆมันเริ่มพองแล้วแหละแต่ว่ามันก็ใช้ได้นะทุกคนมันก็สวยอยู่นะมันเป็นสีอบพิเศษนะตัวนี้ผมใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว นะแต่เดือน2 เดือนแล้วมั้ง นะรถก็ไม่ได้ล้างนะทุกคน นะ ประมาณนี้นะทุกคนตอนนี้รถสตาร์ทไม่ติดนะเพราะว่าผมส่งกล่อง ไป remap อยู่นะทุกคน ผมส่งกล่อง ไป remap นะทุกคนมันก็เลยสตาร์ทไม่ติดนะกล่องผมก็เอาซ่อนไว้ในนี้ ก็ยังไม่ได้น่าจะประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ได้นะ น่าจะได้กล่องกลับมา ไม่มีรอยนะใหม่ๆนะทุกคนดู สติ๊กเกอร์ให้หมดนะนี่อันนี้ผมก็แปะเลอะเทอะมาหน่อย
ของเล่นโน่นโน่นโน่น
นะทุกคน
อยู่นั่นแหละ
นี่ประมาณนี้ ให้หมดนะ ก็เดี๋ยวเราจะกลับไปทำสีแดงนะทุกคนก็ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้าว่ะทุกคนจริงๆนะทุกคนก็ ฝากไป อันนี้ด้วยนะอุดหนุนสติ๊กเกอร์ผมนะก็ใกล้จะหมดแล้วแหละนะ นี่สติ๊กเกอร์มาดู ให้นะถ้าใครจบทุกสีผมก็ให้หมดนะ ประมาณนี้อ่ะก็ 2,500 ทุย 2,500 รวมส่ง ลดได้ 2,300 นะรวมส่งนะ โอเค ครับผมก็อย่าลืมไปสั่งผมด้วยนะก็ไม่มีอะไรมากแล้ว สำหรับคนที่ถามว่าบางคนนี้ทำยังไงก็มาดูใกล้ๆครับ ก็บางคนก็ผม ตัดครึ่งนะดูผมตัดโครงเห็นไหม ผมตัดโครงแล้วก็ผมตัดครึ่งของบางโคลนตรงนี้เห็นไหมทุกคนดู เห็นไหม หนวดกุ้งนะ ดึงรัดลงมาแล้วมันรัดเงี้ยรัดมันเชิดลงมาแล้วมันจะได้ทรงแบบนี้นะ สวยๆอย่างนี้เลย โช้คพอดผมก็เป็นแท้285นะทุกคนอาร์มก็เป็นอาร์มพี่ก๊อตนะ สีก็ยังไม่ซีดนะทุกคนผมก็ใช้ นานอยู่นะคือผมก็ใช้มานานแล้ว แต่ผมว่าจะเปลี่ยนอะไรใหม่ถ้าทุกคนอยากได้ชิ้นไหนก็สอบถามได้นะลิงก์เฟซผมอยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะ ไป ถามผมได้นะรถก็ ปกติตอนนี้ก็เครื่องวิ่งดีๆนะทุกคนวิ่งโคตรดีโคตรแบบ โคตรดีนะทุกคนแต่ว่าผมส่งกล่องไป remap อยู่นะตอนนี้ก็ กล่องเดิมมันไม่พอนะทุกคนผมส่งกล่องเดิมไป remap แม่งเลยนะทุกคนนะ นะครับผม แล้วก็ เบาะผมปล่อยนะเบาะปล่อยอยู่850 บาทรวมส่งนะเบาะบอยบุรีรัมย์ตรงเชงผมจะใส่สีดำ นะ ดูสภาพใกล้ๆก็สวยๆอย่างนี้เลย ประมาณนี้มันจะเป็นแผ่นอลูมิเนียมนะ นะครับทุกคนก็ ปล่อยเบาะชุดสีแล้วก็ ท่อนะทุกคนประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก ไม่ได้คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะคือสำหรับ มันไม่ค่อยมีอะไรจะลงนะทุกคนผมก็อยากจะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆแหละ นะนี่ก็เป็นสติกเกอร์จากแคนดี้นะทุกคนผมก็อยากจะพูดเรื่องแคนดี้เท่าไหร่ ก็ถือว่าถ้าใครรู้ก็รู้นะแต่คนไม่รู้ก็ไม่ต้องรู้หรอกนะทุกคน ประมาณนี้นะกันนะทุกคนครับกูมินมันสตาร์ทไม่ติดนะตอนนี้เพราะว่า มันไม่มีกล้อง นะครับ น้อยตรงนี้ โอเคประมาณนี้นะทุกคน ก็ ลืมบอกนะทุกคนก็สำหรับใครที่อยากรู้ว่าบังโคลนหน้าทำไง มาดู อันนี้เป็นบังโคลนหน้าผมใช้ นี่ เห็นไหมมันจะเลื่อนๆหน่อยนะผมไม่ได้ล้าง ก็คือผมยึดปกตินะตัดแผงคอปกติอะไรปกติโหลดสุดปกตินะ แต่ว่าตรงเนี้ยผมเลาะออกหมดเลยนะทุกคนดู เลาะ ผมเลาะให้มันทะลุนะทุกคนแล้วก็เลาะข้างในอีกเนี่ยตัดข้างในออกอีกนะ ให้ล้อมันวิ่งได้นะแล้วก็เหลือแค่ตรงเนี้ยไว้ เห็นไหม นะผมแล้วก็ยึดปกติสองตัวยึดปกติแล้วข้างบนนะ ก็ถ้ายึดปกติก็ยึดได้นะยึดแบบว่าใส่น็อตข้างบนตรงกลางยึดได้แต่ว่า ผมย้ายบังโคลนลงนะผมก็เลยยึดแค่หนวดกุ้งมันก็อยู่นะเนี่ย เห็นไหมแน่นๆเนี่ยนะแล้วก็อันนี้เป็นที่ถ่วงล้อผมเอามาถ่วงนะ สำหรับคนที่ให้รีวิวล้อเป็นเอตองนะทุกคนเอตอง 1.1 ทรง MP นะทุกคน ก็ ถ้าเอาจริงๆนะชุดสีผมปล่อยให้ 2,300 รวมส่งนะ เอ้ยนี่สติกเกอร์มันนี่มา ยังไม่ได้ลอกเลยนี่มาโอ้ยังใหม่เลย ผมไม่ค่อยได้ลอกนะประมาณนะ ก็เนี่ยผมโหลดย้ายบังโคลนลงนะ มันก็เลยต่ำๆแบบนี้นะทุกคนเนี่ยต่ำๆเลยบอกเลยว่าสุดจริง นะ โอเควันนี้ นะ ฝนก็จะตกแล้วทุกคนดูสภาพอากาศ เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายนะทุกคนเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ฝน บ้านทุกคนเป็นไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะทุกคนนะ ก็ตอนนี้ body weight ผมก็ ช่วงนี้ผมก็จะท้อหน่อยนะทุกคนพอดี ขี้เกียจทำอะไรหลายๆอย่างนะแต่ว่าก็จะมาทำคลิปให้ดูอยู่นะ เดี๋ยวเราจะไป เปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วนะโอเค ก็เดี๋ยวตัดไปตอนเปลี่ยนสีแดงเลยหรือว่าจะไม่เปลี่ยนดีวะ เดี๋ยวเราดูแล้วกันถ้าเปลี่ยนผมจะถ่ายให้ดูถ้าไม่เปลี่ยนก็ ไม่มีอะไรแล้วแล้วกันนะทุกคน ดูนี่ผมก็ไม่ใส่โอ้รถโคตรกังอ่ะไม่รู้ทุกคนดูผมก็ไม่ใส่น็อตอีก ผมลืมใส่แล้วเนี่ยมารีก็ขันไม่แน่นโอ้ เนี่ยดูไฟโยกได้ นะครับ ประมาณนี้นะ ชุดสีอย่าลืมปิดให้ผมนะผมต้องการใช้เงิน คุณ มันยังใหม่ๆเลยผมใส่แค่ใส่จอดไม่ได้ใส่ขี่ยังไม่ได้ขี่เลยเพราะว่ามันไม่มีกล่องนะ ก็ประมาณนี้นะทุกคน แล้ว มันขี่ไม่ได้นะเพราะว่ากล่องมันไม่มี นะผมเราส่งกล่องไปรีแมปอยู่ ครับ อันนี้นะ ทรงโคตรหล่อทุกคนดูฝนตกแยะ ฝนลิน เดี๋ยวผมนั่งให้ดู มันก็เหมือนเดิมแหละทุกคนแค่แบบว่ามัน เฟี้ยวหน่อย นะ มันมีระยะยุบนะ โอเค แข็งแข็ง รถมันก็จะเตี้ยๆอย่างนี้นะทุกคน รถไม่ได้ล้างเลย มันจอดเยอะฝุ่นเต็มเลยนะทุกคน ประมาณนี้ ท่อ 1,950 บาทเฮ้ย 1,900 รวมส่งนะทุกคน อันนี้ NTB แท้นะ เอากุญแจไปไหนแล้วบัดทีนี้ นี่ NTB แท้นะ นี่ไง ผมมาป้ายพี่ป้าย NTB มาเป็นกุญแจนะ บอกแล้วว่าสุดจริงนะทุกคนเลยก็ตอนนี้ฝนรินแล้วนะ เบาะ ไป150รวมส่งชุดสี 2,300 รวมส่งลดได้แค่นี้นะถ้าจะลดอีกก็ ค่อยคุยกันหลังไมค์ นะ โอเควันนี้เดี๋ยวเราจะกลับไปทำสีแดงนะนี่คือใส่ให้ดูเฉยๆไม่ได้ใส่แบบใส่จริงใส่จังอะไรเพราะว่า ผมไม่ค่อยแบบ มันก็สวยแหละนะแต่ว่า คือมันไม่ค่อยถูกชะตาผมได้หน่อยนะ โอเคก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะถ้าสมมติผมเปลี่ยนชุดสีให้ดูก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูแต่ว่าถ้าสมมติตรงเนี้ยฝนตก อาจจะไม่ได้ถ่ายนะก็เราดูคลิปหน้า แล้วกันนะคลิปนี้ขอไม่มีอะไรแล้วนะก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปลงนะเดี๋ยวต้องไปซื้อน้ำมัน E85 อีกเพราะว่า ถ้ากล่องมาแล้วเราก็ต้องใช้รถนะเพราะว่าตอนเนี้ย รถ คันนั้นผมไม่อยู่แล้วนะ ก็ผมต้องใช้คันนี้ไปโรงเรียนแล้วกันหรือว่าไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนก็ทรงเชงธรรมดาทั่วไปประมาณนี้ ก็อย่าลืมไปติดตาม TikTok ด้วยนะตรงนี้ แล้วก็ Facebook ผมก็ตรงนี้ นะไปสั่งของได้อะไรที่รถผมมีหมดนะทุกอย่าง นะครับผม ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วนะเนี่ยลินนะแม่ดูบรรยากาศ โหโคตรแย่ทุกคนเดี๋ยวมันก็ตกเดี๋ยวมันก็ไม่ตกโอ้ก็แย่อยู่เวลาทำคลิปอะไรมันก็ต้อง ดูสภาพอากาศด้วยนะ ประมาณนี้ เบาะอย่าลืมนะ850ท่อ 1,900 ครับรวมส่งแล้วก็ชุดสี 2,300 รวมส่ง ประมาณนี้ โอเคครับก็ ประมาณนี้แล้วกันไม่อยากจะพูดมากแล้ว ทรงมันก็ประมาณนี้แหละมันก็พอได้นะทุกคนดูในกล้อง ทรงมันได้ไหมมันก็ได้นะไปดูฝั่งนี้ คือโคตรเท่นะทุกคน ก็อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ลองคอมเมนต์มา อยากให้ผมแบบว่า สอนทุงสอนทำอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะเพราะรถผมก็ไม่ได้แปลงอะไรมากเพราะรถผมก็ตรงรุ่นไง แต่แค่จะมีแบบทำให้มันทรงเข้าทรงอะไรอย่างนี้นิดนึง เนี่ย นะทุกคน น้ำมันก็เหลืออยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ เหลืออยู่นะทุกคนเหลือเยอะเลยโอเคก็ไปแล้วนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ